ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ KingLegacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD นั่นเองนะครับผม เอาล่ะวันนี้เรากลับมาในเกมผมเองครับ Master Pirate หลายๆคนว่าพี่ครับ อันนี้คือพี่เป็นแอดมินเหรอเกมนี้ผมเป็นเจ้าของเกมนี้เองนะครับผมสังเกตตรงคอนี้นะครับ เกมผมเองนะ โอเคนะครับผมซึ่งในวันนี้มีหลายๆคนบอกว่าพี่ครับทำไมไม่ถึงทำคลิปสอนฟาร์มไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้น้องก็คือการฟาร์มนี่นะครับผมจะบอกตรงจุดไหนรับ quest นู่นนี่นั่นนะครับ บางคนก็ยังงงนะว่าเฮ้ยพี่ครับรับ quest ตรงไหนครับพี่ผมไม่ค่อยเห็นมอนเลยเพราะว่ามันลด lag ไว้คนดูประมาณนั้นแหละ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ผมจะสอนยังไงนะครับในการฟาร์ม การฟาร์มนี้ไม่ได้สอนเทคนิคอะไรมากนะครับผมแค่บอกจุดฟาร์มแล้วก็ฟาร์มเกาะนี้เท่าไหร่ถึงเกาะนั่นเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผมโอเคจะเป็นไงกันนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยกันและอย่าลืมมาเล่นเกมผมเยอะก็ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยตอนนี้ก็มีคนเล่นประมาณ300ใช่ไหมน่าใช่เดี๋ยวผมจะทำการแคปไว้แล้วกันว่าตอนนี้มีคนเล่นเท่าไหร่นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับวันนี้ let's go ครับผมคุณผู้ชม เอาละครับมีตั้งคนเล่นตั้ง350นู่นนะคุณผู้ชมตอนเนี้ยนะตีหนึ่งด้วยนะครับมีคนเล่น300คนขอบคุณมากเลยแล้วกันผมว่าคนไทยก็ต้องเล่นแหละนะครับผมโอเคมาเลเวล1นะครับผมก่อนแรกนี้นะครับเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็ฟาร์มถึงเลเวล30เองนะครับผมก่อนนี้ซึ่งจุดฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่านะครับมีทั้งหมด3จุดนั่นเองจุดแรกนะครับผมก็คือเลเวล0เนาะเดินมาตรงนี้นะครับผมอาจจะไกลนิดหน่อยนะแต่บอกก่อนผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใส่โค้ดเกมผมเนี่ยโค้ดไปรับใน Discord ได้เลยนะครับและเรามีเงินนะครับผมดูเงินข้างล่างนี้ครับซ้ายล่างนะถ้าเงินเราเนี่ยมี 1,000 นะครับให้พี่แนะนำนะก็คือให้ซื้อด้านของโคมไฟไปด้วยละกันนะครับผมนะมันจะเป็นไฟตรงนี้นั่นเองนะครับเวลาเราไปก่อนไหนมันก็จะคลายหมอกให้เยอะนั่นเองนะครับก็อย่าลืมซื้อด้วยถ้าไม่ซื้อนี่คุณฟาร์มยากแน่นอนโอเคนะครับผมเพราะว่ามันต้องซื้อแน่ๆคนดูอย่าลืมไปซื้อด้วยกันนะครับโอเคมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับจุดฟาร์มจุดแรกนะครับผมก็คือรับ quest ตรงนี้เลยนะครับผมสู้กับ bandit ทั้งหมดเนี่ยนะครับผม4หรือ5ตัวเนาะ4ตัวแหละคนดูโอเคแล้วก็ฟาร์มไปเลยครับนี่ one shot ไป ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดแรกเนาะจุดที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฟาร์มเวลจนถึงเลเวล10เนี่ยให้เรามารับ quest ตัวนี้เลย นี่คุณผู้ชมครับรับไปเลยครับผมแล้วก็ตีซะนี่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมฝั่งนี้ละมันเป็นตัวที่มันถอดเสื้อนิดหน่อยอะโชว์ไหล่นิดหน่อยนะครับตรงนี้ นี่เลยเอาระเบิดไฟไปไม่ใช่ดิระเบิดน้ำนั่นเองนะครับผมโอเค จากฟิตแมนคาเต้เนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเลเวล10ก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล25ครับเลเวลที่25เนี่ยนะครับผมก็รับ quest ไปครับผมจะทำการตี Smoker เนี่ย drop อะไรบ้างครับพี่อ้นครับก็น่าจะ drop ด้านของผ้าคลุมด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้แค่ว่ามัน drop อันนี้นั่นเองนะครับผมอาวุธชิ้นนี้เลยเดี๋ยวจะสู้กับมันดูนี่อาวุธชิ้นนี้ นี่นะครับผม ประมาณนี้ นะครับผมสำหรับด้านของ เกาะแรกเนาะฟาร์มถึงเลเวล30นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูเกาะที่2กันเลยคนดู มาคุณผู้ชมครับผมเกาะที่2เนี่ยนะครับผมก็คือเกาะด้านของมารีนนั่นเองเนาะเกาะมารีนนะครับผมจะอยู่ด้านของฝั่งขวามือครับประมาณตรงนี้ นี่เลย โอเคเกาะมารีนเนี่ยเพราะผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าฟาร์มกี่จุดนั่นเอง นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเกาะนี้นะครับผมเลเวล30จนถึงเลเวล75นั่นเองนะครับผมฟาร์มเกาะนี้ถึงเลเวล75นะเราจะไปต่อเกาะบาร์กี้จุดรับ quest จุดแรกนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับ30เนาะ โอเครับไปเลย quest 30เราทำการสู้นะครับผมกับ monster ทั้งหมดเนี่ย5ตัวนั่นเอง โอเคชิวๆครับทุกคนก็น่าจะได้กระบองไปแล้วถ้าเกิดว่าฟาร์มตามคลิปบุ่มนี่ ทำไมผมตีอย่างนี้ <laughs> ทำไม skill ผมเร็วจังเลยเพราะว่าผมใส่หมวกนมจืดอยู่นะไม่ต้องสงสัยนะครับ เร็วไปหน่อยโอเค quest ที่2นะครับผม quest 50เวลครับหรือว่าเวล50นั่นเองกูรับตรงนี้เลยครับแล้วเราทำการฟาร์มข้างบนนี้ โอเคน่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับก่อนนี้น่าจะมีแค่2 quest นี้ปะน่าใช่นะครับแล้วเราก็ฟาร์มไปเลยนี่ จนถึงเลเวล75นั่นเองนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวอนาคตน่าจะเพิ่มบอสมา1ตัวนะครับผมเพื่อทำการฟาร์มได้สนุกขึ้นเนาะแล้วมีบอสมีอะไรด้วย นะครับผมประมาณนี้ สำหรับก่อนนี้ครับ โอเคข้างบนไม่มีแล้วเนาะมีแค่กล่องเก็บกล่องได้ครับได้เงิน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกาะที่3กันเลยครับ น่าเป็นเกาะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เกาะนั่นเลยนะครับผมนะเกาะบาร์กี้นี่นะครับผมอยู่หลังจากเกาะนี้เนาะโอเคอยู่ฝั่งนี้หรออยู่ข้างหลังนี้หรอ นี่ไงอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเค มาครับคนดูครับผมมาเกาะที่3ครับ เราก็มา set point ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ quest แรกครับผม75รับไปเลย quest แรก ให้เราสู้กับบาร์กี้ทั้งหมดเนี่ย bandit เนาะ30ตัว ไม่ใช่ bandit ดิบาร์กี้ pirate นั่นเองครับ4ตัว โอเคอาจจะเบอร์หน่อยขออภัยด้วยแล้วกันนะ ฟาร์ม quest นี้นะครับจนถึงเลเวล100เนาะ เรามารับ quest 100เลยตรงนี้นะครับผม บาร์กี้นั่นเอง น่าจะมี2 quest นะครับสำหรับก่อนนี้ บาร์กี้ก็จะมีการ drop หมวกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเกาะนี้เนาะ ฟาร์มถึงประมาณเลเวลเท่าไหร่เนี่ย130หรออ๋อ105นะครับฟาร์มเกาะนี้จะถึงเลเวล105นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราไปเกาะที่4กันเลยครับก็คือเกาะอะไรเกาะ Snow นั่นเองนะครับผมจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย นี่นะครับเราจะขับเรือไปก็ได้นะครับเติมซื้อเรือก็ได้หรือว่าเราจะมีผลแสงเราก็บินไปเลยครับนี่ เร็วมากอันนี้ของแอดมินนะ มาถึงแล้วครับผมเกาะ Snow Island นั่นเองนะครับผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับรับ quest ก็คือข้างบนนี้เลย แป๊บนึงนะ มันอยู่ตรงไหนวะที่รับ quest จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้เกาะมาเกาะนี้นานมากๆอยู่ข้างล่างป่ะน่าอยู่ข้างล่างนะ ไม่ใช่ละแป๊บหนึ่งนะคนดู ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมอ๋อนี่ไง ว่าละอยู่ตรงบันไดนี่เอง โอเค แป๊บหนึ่งนะผมกดอะไรไป ผมค้างเลย ผมไปกดอะไรไปคนดู หรือว่าเซิร์ฟกูค้างไปแล้ว โอเคครับคนดูครับเอาใหม่ เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์ผมค้างนะครับผมเกิด error นิดหน่อยนะครับผม โอเค อยู่เหมือนกับเน็ตค้างมั้งคนดูมันค้างไปเลยนะครับผมโอเค มา นี่ครับ เรียบร้อยครับ quest นี้เนาะเสร็จแล้ว มันจะมีที่ฟาร์ม2ที่นะครับสำหรับ quest นี้อันนั้นนะคนดูพูดติดขัดขออภัยด้วย <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับขอโทษจริงๆโอเค quest ที่2อยู่ข้างบนครับผมก็คือสู้กับเยตินะ โอเค เยติก็ drop ของด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด ผ้าคลุมนะครับน่าจะเป็นผ้าคลุมอันนี้นะ มาผมก็จำได้จะบอกคนดูนะครับผมนี่นะครับ ผ้าคลุมอันนี้โอเคตีเลยกับลิงนะครับผม ลิงก็ damage โหดอยู่นะคนดูไม่ใช่ว่ากระจอกกระจอกนะเว้ย โหดอยู่นะ โอเคเรียบร้อยตายครับผม quest ตรงนี้เนี่ยก็มี2 quest เนาะ เกาะพวกนี้จะมี2 quest หมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูเกาะต่อไปนะครับผมฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงเลเวลเท่าไหร่เลเวล130เองนะครับผมสำหรับเกาะที่4ก็คือเกาะ Snow เนาะ Island แล้วเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปนะครับผมมันชื่อเกาะอะไรนะอ๋อผมรู้ละ Dark Castle นั่นเองนะครับผม Dark Castle อยู่ตรงไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงเกาะแรกใช่ไหม โอเค เกาะแรกตรงนี้Dark Castle อยู่ตรงนู้นนะครับผมนี่คุณดูเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราจะ warp ไปนะครับผมวีบเข้าไปเลย อันนี้เกาะที่5นี่นะครับถ้าเกิดใครไม่ซื้อตะเกียงที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเข้าเกาะนี้มาจะมืดเลยนะครับผมจุด set spawn เนี่ยอยู่ข้างล่างนี่เลยครับสามารถ parkour ขึ้นเข้ามาได้นะครับผมขึ้นไปข้างบนได้นะแต่ว่าผมไม่ผมมี The Flash ไงคนดูแสงนั่นเองโอเคพี่ก็จะทำการใช้แสงนี่แหละนะครับผมจุดรับ quest แรกนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับ130นั่นเองเนาะ ทำการสู้กับ Black Desert นั่นเองนะครับผมทั้งหมด4ตัวโอเคจะอึดละเริ่มอึดละ เริ่มไม่ one shot แล้วไง โอเค มาถ้าเราใช้โลเกียนะครับมอนก็ตีเราไม่เข้าถ้าเกิดว่าเลเวลของเราเองเนี่ยเยอะกว่าเขา ระบบนี้จะเหมือนกับของ bloxfruits เลยนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปครับผมก็คือข้างในนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นบอสของ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะ ตาเหี่ยวมีฮอกตาเหี่ยวนะครับเอ้ย quest ไม่น่ามีนะผมว่าก่อนนี้เนี่ยน่าจะต้องฟาร์มแค่มอนอย่างเดียวนั่นเองโอเคข้างในนี้นะครับผมบอสตัวนี้ drop อะไรครับผม drop ด้านของมินิโยรุนั่นเอง นะครับผมโอเค นี่อันนี้ skill มันใช้มาโอ้โหอย่างรัว โอ้ยโหดเหรอ โหด กันครับก็คือผ้าคลุมคอกระไดเนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปหรือว่าเบลอๆหน่อยขออภัยด้วยนะเพราะว่าอัดคลิปดึกตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราก็ตีไปนะครับผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมฆ่ามันใกล้เสร็จแล้วดีกว่านะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับผมเราก็สู้กับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยเนาะก็คือหน้าของเกาะอะไรนะคุณผู้ชม เกาะอะไรเอ่ยเกาะต่อไปนะครับผมฟาร์มถึง250ใช่ไหมไปข้างหลังเกาะนี้เลยครับผมคุณผู้ชม ข้างหลังเกาะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเกาะอะไรอ๋อ เกาะมนุษย์เงือกนะครับผมโอเคหรือว่า Shark Park นั่นเองครับโอเคเกาะนี้ก็เลเวล250นะครับผมเราก็จะมาเกาะนี้เลย quest แรกคือตรงนี้เลยครับผมตรงนี้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็ คุยกับ quest ก่อนแล้วฟาร์มได้เลยครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด3 quest นะครับผมมี3จุดได้ฟาร์ม ฟาร์มจุดนี้เสร็จเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยข้างๆกันเลยครับ นี่ skill ไม่เสร็จด้วยทำไมหรอ <coughs> เป็นของแอดมินนะครับผมคนดู skill ไม่เสร็จ <laughs> โอเคต่อไปนะครับผมฟาร์มตรงนี้เสร็จจนถึงเลเวล300ครับให้เรามาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมตรงนี้เลยครับ ครู ตัวสีฟ้าด้วยสีน้ำเงินตรงนี้ นี่ แรงมากครับแล้วก็หมัดมนุษย์เงือกสามารถซื้อได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับอยู่ข้างหลังก่อนนี้เลย ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับหมัดมนุษย์เงือกขายตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนาะโอเค quest ต่อไปนะครับผม ก็คือ quest ตรงนี้นะครับผม325ฟาร์มด้านของตัวนี้เลยครับผม โอ้ ทะลุจอก่อนเหรอฮะ จอก่อนเหรอ นี่ครับ อาลองนี่มันโหดจริงๆโหดเหรอฮะอาลอง อีกนิดเดียวตายอาลองสวยเรียบร้อย เกมผมมีระบบแชร์เวลด้วยนะครับอย่าลืมนะ เรียบร้อยแล้วครับผมฟาร์มก่อนนี้ถึงเลเวลประมาณเท่าไหร่เอ่ย300นะครับผม50เนาะไปเกาะสกายเปียนั่นเองนะครับผมเกาะสกายเปียนะครับเราจะมีชั้นล่างชั้นบนนะครับผมนะคุณผู้ชมอย่าลืมไปทำ quest แกปโปกันด้วยเนาะไม่งั้นคุณยากแน่ๆเลยโอเคครับเกาะนี้นะครับผมบอกเลยว่า quest แรกตรงข้างล่างนี่เลยครับผม350เนาะ โอเค โอเค นี่ มีทั้งหมด4ตัวนะ 5-6 ตัวเลยอ่ะมันคุ้มมากๆตรงนี้ฟาร์มได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าพวกคุณรวบอะนะ โอเค เรียบร้อยครับ quest ตรงนี้ต่อไปครับข้างบนครับผม น่ามาฝั่งนี้ก่อนมั้งนะครับผมมั้งต้องมั้งด้วย อ่ะน่าจะตรงนี้ป่ะ400ตรงนี้400แล้ว quest ตรงนี้เท่าไหร่450โอเคไปฝั่งซ้ายก่อนนะครับหลังจากทุกคนเข้าขึ้นมาเนี่ยนะครับผมโอ้ยพูดติดขัดอีกแล้วโอเค ฟาร์มตรงนี้ครับรับ quest ตรงนี้เลย ไม่ได้อัดคลิปนานขอโทษจริงๆครับ4ตัวครับเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็คิดคอนเทนต์เกมนะครับผมก็อัปเดตเดือนหน้านะครับอัปเดตต่อไปอย่าลืมมาฟาร์มกันด้วย มีของมีดาบเจ้าทะเลด้วยนะครับอัปเดตหน้า spoil ให้เลย ตรงนี้มันไม่ค่อยติดกันเนาะเราก็ต้องฟาร์มอย่างนี้เลย โอเค เรียบร้อยครับ400ต่อไปครับบินไปฝั่งนู้นเลย โอเค ตรงนี้นะครับผมกี่ตัวเอง450โอเค4ตัว454ตัวนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราฟาร์มกัน น่าจะง่ายๆชิวๆโอ้ย อะไรไหม อะไรกันไหม ตีกันอยู่นั่นแหละอะไรกันไหม โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ450เราไปสู้กับ ตัวต่อไปเลยไหมหรือว่าตรงนี้ เอเนลอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ตรงนี้มีไหมมีอีกไหม ผมไม่เคยขึ้นมาไงคนดูอันนี้ใจเป็นคนจัดวางเนาะ quest พวกนี้ มีอยู่มั้ง นี่ไง475นะครับผมฟาร์มข้างบนนี้ต่อเลยทั้งหมดน่าจะมีทั้งหมด4 quest นะครับผม โอเคไม่เป็นไร อ่ะเราก็สู้ไปตรงนี้เนาะฟาร์มตรงนี้เสร็จนะครับผมต่อไปเลยก็คือเอเนลครับตรงนี้เลย เอเนล quest 500ครับฟาร์มไปเลยครับ quest 500สู้กับเอเนลเอเนลจะโหดหน่อยนะตึงหน่อยคนดู ระวังไว้ด้วย skill เขาโหด โอ้โห ระดับบอสมาอย่างนี้ต้องใช้สายฟ้าเวสสายฟ้าแล้วแหละ โอเค มา โอเค นี่ไงสายฟ้าเวสสายฟ้าไง โอ้ย โหดจังเลย โหดจังเลยต้องโดนแล้วแหละต้องโดนหวด ต้องโดนหวด มาดิ นี่ไงโดนด้วยเป็นไงโดนด้วย combo skill ไม่มีด้วย นี่ไง ลงเลยเอาลงเลย นี่ไง จะตายครับอีกนิดเดียวนิดเดียวช่วยหน่อย ตายครับเรียบร้อย อ่ะก่อนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วในการฟาร์มเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปนะครับว่าฟาร์มเกาะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเลเวลเท่าไหร่เปลี่ยนเกาะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค มาฟาร์มตัวนี้นะครับผมจนเลเวลถึงประมาณ500กว่าๆหรอ โอเค525นะครับต่อไปเกาะบาลาติเอกเนี่ยนะครับหรือว่าเกาะของซันจิเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับแอนิเมชันผมค้างเนาะเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนผลปีศาจแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมด้วยการใช้สคริปต์โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปนะครับผมก็คือเกาะด้านของบาราติเอกนั่นเองนะครับผมน่าอยู่ประมาณ ตรงเกาะนู่นนะนั่นไงธงเรือตรงนู้นเลย มาแล้วครับผมเกาะนี้ขายแบ็คเล็กด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อกันได้นะครับผมโอเค quest แรกเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยครับข้างหน้านี้เลย รับ quest ครับสู้กับบอนที่เลเวลเท่ากับ quest เลยก็ได้ครับนี่ เอาไม่ใช่เหรอ อยู่ข้างในเหรออ๋ออยู่ข้างในครับคนดู ใช่ป่าวะ อ๋อเมื่อกี้มันผมทำ damage ไม่พอลืมไปนะคนดูเอาอีกแล้วเน็ตกูบิน อ๋อไม่บินนี่หว่าอันนี้ตัวทำไมมันตีไม่เข้าเนี่ยไอตัวเนี้ย น่าจะ bug นะครับผมเซิร์ฟน่าจะ on ค้างไว้นานนะผมไอเจ้าตัวนั้น bug เลย แต่เจ้าพวกนี้ไม่ bug นะ โอเคผมนึกว่าเน็ตบินละ ว่าดูค้างเน็ตบินทุกอย่างผมค้างไปหมดเลย โอเค เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร bug ตัวเดียว ตัวอื่นปกตินะครับผมโอเคมา ข้างในเลยครับน่าเป็นเซิร์ฟเดียวด้วยนะหน้าเซิร์ฟนี้น่าจะ on นานแล้วด้วยโอเค quest ต่อไปนะครับผมก็575นะครับผม ฝากข้างในนี้เลย โอเค โอ้ยผมโผล่ข้างบนเลยครับ โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ตีนรัวซัมจินี่หว่าสู้ผม โอเคก็ quest ตรงนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมประมาณ3 quest นะครับผมข้างในข้างนอกแล้วก็ข้างบนเนาะโอเค มา ไอ้บอสนี่แม่งสู้ผมไม่พักเลยอะต่อไปนะครับฟาร์มถึงเลเวล600เนาะเราก็มารับ quest 600แล้วทำการสู้กับไอ้ลุงนี่เลยไอ้ลุงนี่มันโหดมากนะคนดูระวังไว้ด้วย ดูดิ มันซอยผมไม่ยับ ซอยกูยับเกินขาเป็นอะไรเนี่ยฮะขาเป็นอะไรขา bug เหรอขา bug เหรอเดี๋ยวช่วยหาย bug เองมา นี่ไง bug เหรอฮะ แอนิเมชันค้างเหรอฮะไอ้น้องตายซะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับด้านของเกาะบาเต้เนาะโอเคต่อไปครับผมก็คือเกาะอะไรเอ่ยต่อไปเกาะ นี่เลยครับผม CP9 นะ625นะฟาร์มเกาะนี้ถึงเลเวล625แล้วเราก็ไปทำการไปเกาะนี้นะครับเกาะ CP9 นะครับผม โอเค มา Water 7นั่นเองนะครับ เกาะนี้นะครับผมให้เราไปข้างหน้าเกาะเลยครับฟาร์มเกาะฟาร์มจุดแรกเนาะอยู่หน้าเกาะนั่นเองตรงนี้เลย รับ quest ตรงนี้ครับ625ครับผมโอเค รับ แล้วก็ฟาร์ม โอเค เปลี่ยนดาบก่อนแล้วกันดาบนี้ไม่เฟี้ยวเลย ดาบโยรู้ดีกว่า เท่กว่าเยอะโอเคเรียบร้อยนะครับผม quest แรกของเกาะ CP9 ต่อไปนะครับผมเกาะตรงนี้เลยครับผมจุดตรงนี้ก็คือ675นี่นะครับผมฟาร์มตรงนี้เนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมให้เราไปฟาร์มตรงข้างในต่อเลยครับ ตรงข้างในเนี่ยจะมี2ตัวนะข้างบนและข้างล่างข้างบนนี้รับ quest ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ข้างล่างได้นะครับเลเวล750เนาะเราฟาร์มตรงนี้ได้เลย นี่ แค่ไม่แตะตัวอุ้ย มันใช้ลูกคูชิกิแน่นะครับผม อุ้ยโหดมาก ลูกคูชิกิเหรอ โอเค ลูกคูชิกิเหรอ มาเราสู้มันไหวนะเราสู้มันไหว กระจอกมันกระจอก อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันแข็งใส่ว่ะคนดูตีไม่เข้า อุ้ยชิบหายแล้ว ไม่ใช่พลังครับคนดู กายาเหล็กเว้ยไม่ใช่กายาเหล็กโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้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  อุ้ยกายาเหล็กนานเกินไป ตีไม่เข้านะคนดูมันกายาเหล็กอยู่เว้ย กี่วิวะเนี่ยกี่นาทีวะเนี่ย มาละมาละมาละโอเค นี่ไง เรียบร้อยนะครับผมข้างบนนะครับผมเราสามารถนำทำของกันได้นะครับก็คือเป็นหมาป่าอยู่ข้างบนเนาะ บอสหมาป่ามันจะเกิดตรงนี้แน่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะวอเตอร์เซเว่น เดี๋ยวเรามาดูหน้าเกาะครับฟาร์มตรงนี้จะถึงเลเวลเท่าไหร่ โอเค จาก500เหรอโอเค525นะครับผมใช่ป่ะไม่ใช่ดิ จากเลเวลแป๊บนึงนะผมก็เบอร์ละ625นะครับไปต่อที่เกาะ ผีนั่นเองนะครับผมหรือว่าเกาะซอมบี้เนาะที่โมเรียอยู่เนาะเกโคโมเรียอยู่แต่ว่าเกมผมยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับอยู่ประมาณข้างบนนี้ปะ อ๋ออยู่ตรงนู้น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 หรือเปล่า วะอยู่ฝั่งนี้วะแป๊บนึงนะ เบอร์ละเบอร์ สมองเบอร์แล้วคนดูโอเคตรงนี้แหละถูกละมาตรงนี้เลยครับ ก่อนนี้นะครับ700กว่านะครับผม มาเรามาลุยกัน ชึบชึบชึบมา ก็ตรงนี้เลยครับผม775ครับ ซอมบี้ให้เราสู้กับตัวซอมบี้พวกนี้นะครับผมจนถึงเลเวลเท่าไหร่เราลุ้นกัน โอเคมา เดี๋ยวเราเป็นไกด์ให้คนดูเลย ฟาร์มนานเนาะบางคนว่าฟาร์มนานนะครับพี่มันต้องนานแล้วเนาะมันไงเพื่อความมัน เพื่อความแบบอยากเล่น โอเค เรียบร้อยครับฟาร์มตรงนี้เสร็จมาตรงนี้ต่อครับก่อนนี้แน่นอนครับมีที่ฟาร์มทั้งหมดเนี่ยประมาณ3จุดนะครับผมฟาร์มจนถึง825นะครับ100เวล มาสู้ตรงนี้ต่อเลย โอเค ฟาร์มมันไปนานๆครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับผม อัปเดตหน้ามีอะไรให้เล่นเยอะเลยอะสิ มาเล่นกันเยอะด้วย ว่า ฝั่งไม่ใช่ข้างๆหรอคนดูน่าจะฝั่งนู่นเลยอะไกลมากเดี๋ยวหาแป๊บ โอเค เกาะชาบอนดี้โอเคเจอแล้วครับผมตรงนู้นนะใกล้ๆกับเกาะใหม่เกาะหนึ่งก็คือเกาะของสตรีเนาะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมโอเคเราไปเกาะนู่นเลย let's go ครับ โอเคถึงแล้วครับผมเกาะนี้ จะมีคูมะด้วยนะครับผมระวังไว้ด้วยนะคูมะโหดมาก quest แรกนะครับตัวนี้ครับ875ฟาร์มตัวนี้เลยครับ5ตัว โอเค คุณฟาร์มนี้เสร็จนะครับผมให้คุณมาฟาร์มนี้ต่อ เลเวล900ครับ ตายละแป๊บเดียว easy มาก โอเคครับบอสคูมาต่อครับ950ครับ สู้กับคูมานะครับคูมาจะมี2จุดนะคนดูข้างบนนี้คูมาก็เกิดเหมือนกันนะครับผมนี่ตรงนี้ นะครับจะมีมันเป็น อะไรฟิสต้าสักอย่างนะครับผมไม่ใช่ตัวจริงนะครับผม แฟนฟิสต้าอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ที่เป็นหุ่นยนต์นะ มี2ตัวนะครับผม โอเคคนดู เดี๋ยวเรา ไปอีกเกาะเลยนะครับผมเกาะสุดท้ายละเลเวลหน้าประมาณ900กว่านะครับผมก็คือเกาะสตี979เหรอหรือว่า75วะผมดูไม่ผิด โอเคขอดูแป๊บหนึ่งนะขอดูไม่ผิดก่อน เดี๋ยวเราโดนคนดูด่าโอเค <laughs> มาเกาะนี้นะครับเราฟาร์มจนถึงเลเวล ก็คือตันนะคนดู975นะครับฟาร์มเกาะนี้แล้วก็ตันเลยนะโอเค quest แรกก็อยู่ข้างบนเลยนะ ไม่น่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับคนดู โอเค มาเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนเลยครับ หรือว่าอยู่ข้างล่างวะอยู่ข้างล่างเหรอแป๊บหนึ่งนะ ผมก็จำไม่ได้ไงคนดูอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลืมไปเลยมีจุดฟาร์มอยู่ข้างล่างนี้ก็คือตรงนี้นะครับ quest แรกเนาะฟาร์มตรงนี้นะครับผมจะถึงเลเวล 1,000 กว่านะครับหลังจากนั้นก็ทำการขึ้นมาข้างบนครับผมแล้วก็ไปจุดที่เมื่อกี้ที่ผมยืนอยู่ อันนี้ครับคือจุดที่2นะครับนี่ จุดที่2ก็ฟาร์มตรงนี้เลยครับฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ จุดที่3นะครับผม น่าจะ นะ น่าจะเป็นบอสเลยมั้งคนดู ว่าไม่ใช่เป็นบอสเหรอ ตัวนี้นะครับผมเป็นบอสตัวแบบ mini boss ก่อนตัวนี้เป็น mini boss ก่อนเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเป็นบอสตัวจริงๆเลย อยู่ข้างในเนี่ยครับผม1175นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค อันนี้ก็ทั้งหมดแล้วนะผมจุด quest รับ quest เนาะอยู่ข้างบนนี้หมดอยู่ข้างในคลิปนี้หมดละโอ้ my god bug เข้ามาข้างในนี้ ออกยังไงเนี่ยโอเคออกได้อยู่ไปคนดูครับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กันมาเยอะด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมเหนื่อยมากเลย เป็นการกลับมาในการทำคลิปสอนฟาร์มโอ้ my god ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าพูดไม่เข้าใจอะไรขออภัยด้วยเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาทำคลิปแนวนี้เลยอะสอนนะครับผมโอเคเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนบ๊ายบายนะคนดู let's go ครับผมรีบมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับก่อนจะอัปเดตใหม่ ขอบคุณมากครับ